วางเหยียบที่วัวที่ไฟนะคุณป้า
ไปวิ่ง มีขี้ด้วย เหยียบเหยียบ
ไม่มีทางเข้านะเต๊
ตันเหรอ
เออ
น่าจะคนละซอยแล้ว
มันไปอยู่ริมนู้นหรือเปล่า
คนละซอย
คนละซอยป่ะ
ไปอย่างงี้ แม่เดินมา
คนละซอยป่ะอีนี่ซอยอีนี่ซอยมันอยู่
เนี่ยมันไปได้
คนละซอยป่ะพ่อ
เนี่ยไปอย่างงี้แหละ
คนละซอย อีนี่ซอยมันสุดนู่น มันจะมีบ้านหัวมุม
เนี่ยแหละ
เออหัวมุมมาที่ตรงตรงตาตรงนั้นน่ะ
โอ้ <laughs>
เพราะว่าอยู่บ้านหลังริมเลยแล้วก็มันจะเป็นสามเหลี่ยม
อุ๊ยเจ็บ
มันเป็นสามเหลี่ยม
นี่ครับป่ะต้าเดี๋ยวเข้าไปดูป่ะ
นี่มันเป็นสามเหลี่ยมป่ะนะ
อันนี้บ้านมันปู่ดูดิดูดิ โอ้บ้านล้างเลยอะเข้าไปได้ไหม
บ้านหลัง ใช่ ริมมันเป็นสามเหลี่ยม
ไม่น่ากลัว
อ่ะหนูลองงี้เดี๋ยวพ่อเข้าไปดู
ใช่เพราะว่าเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมเนี่ย ไปไม่ได้มั้งไอ้พ่อ
นี่ครับสภาพบ้าน ก้มน้ำตามมา <laughs> กลัวละ นี่ครับ โอ้ย ใช่ใช่ นี่ครับสภาพบ้านครับ สิบกว่าปีครับ เหลือแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลัง น้ำ อุ้ย <laughs> อาถ่ายไว้
บ้านเรา
นี่บ้านเราเนี่ย
โดนพังไปแล้ว
บ้านเราพังไปแล้วครับ
ครับปีก่อน
ไม่ของเราอยู่หลังริมนู่นมันเป็นสามเหลี่ยมออกไปนู่น เป็นเหลี่ยมเพราะมันอยู่หลังริม ใช่ ไอ้ที่มันบอกว่าเอาไป
นะครับสภาพบ้านนะครับสิบกว่าปีครับ ไปเดินไปหาปู่ เป็นอย่างนี้ครับหลังคาครับ ข้างข้างบ้านเราชื่ออะไรพอเนี่ย
เนี่ยโอภาสของเจ้าตาโอภาส
เจ้าว่าจ้ะ ล้าง อันนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่จำได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้มันต้องไปดูในในเด็กทะเบียนบ้าน
<laughs>
สามหกเก้าห้าห้า
อ้าวในในทะเบียนบ้านเรามีไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ อ่ะ อันนี้คือด้านข้างครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่ของเราอยู่ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยด้านข้างอ่ะ
เป็นพื้นที่เอาไป
นู่นนะ เนี่ย
เออ
เนี่ยตรงนี้ปลูกได้อีกหลังหนึ่ง
ใช่
นะ
ตอนแรกที่บอกว่า ตอนแรกตอนแรกที่เราบอกว่าเราจะต่อทำข้างหลังตรงเนี้ยไว้จอดรถจอดลานู่นนี่ครั้งแรกเลยที่ว่าจะมาอยู่อ่ะนะ
เนี่ย
ทำที่จอดรถจอดอะไรเพราะมันอยู่หลังริมไงมันเป็นหัวมุม
ใช่
เพราะมันเราได้หัวมุมเนื้อที่เยอะกว่าใช่ไหมตอนนั้นน่ะ
พ่อจะถ่ายนาน